สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยมีปูตัวใหญ่นะจ้า แม่ปอยจะเฮ็ดย่างมันปูนะจ้า ปูตัวใหญ่ๆเลยจ้า ไปเริ่มขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเลยจ้า ขั้นตอนแรก แยกมันปูก่อนนะจ้า จ้า ตอนนี้แม่ปอยก็แกะแยกออกแล้วนะจ้า จะมาแคะเอามันส่วนในกระดองออกนะจ้า ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวนะจ๊ะ ปูกำลังมัน แม่ปอยจะใส่แต่ส่วนกระดองเด้อจ้ะ เอาไปย่างไฟหอมๆ นี่จ้ะ หลังจากที่แม่ปอยแกะมันปูแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ จะได้ประมาณนี้ เพราะว่าแม่ปอยจะเอาส่วนมันเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนเนื้อที่เหลืออยู่ในนี้ เอาไปเฮ็ดแกงอ่อมได้จ้า แม่ปอยจะใส่ไข่ไก่เข้าไปนำเนาะจ้ะ สามฟอง สองถึงสามฟองก็ได้เนาะจ้ะ ตาม ตามขนาดของกระดองปู ปรุงรสชาติจ้ะ ใส่น้ำปลา บ่ได้ปรุงหลายอย่างจ้ะ ปรุงแค่น้ำปลากับผงชูรสแค่นั้น แค่นี้ก็นัวแล้วจ้ะ แล้วก็เอามันปูที่แยกไว้เมื่อกี้นี่ใส่ลงไปจ้ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จ้ะ หลังจากที่ตีไข่กับมันปูเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แม่ปอยจะบ่ให้มันแบบ ละเอียดแรงนะจ๊ะ จะให้มันแบบ เป็นตอนมันนะจักหน่อย จ้ะ ตอนนี้แม่ปอยก็ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ปอยจะนึ่งก่อนเอาไปย่างนะจ๊ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะจ้ะ แม่ปอยจะใช้ไฟอ่อนในการนึ่งเด้อ แล้วก็หยอดมันปูลงไป แม่ปอยจะบ่ใส่ให้เต็มกระดองเทื่อเดียว จะใส่ไปเทื่อละครึ่ง เพราะกันกันไข่ไหลออกนะจ๊ะ ปิดฝาหนึ่งรอบแรกจ้า จะเพิ่มรอบสองจ้า เพิ่ม เพิ่มไข่รอบสอง ปิดฝาไฟอ่อนคือเก่าจ้า สุกแล้วนะจ้า เปิดเบิ่งจ้า อืม หอมคักจ้า หอมคัก หลังจากขั้นตอนนี้แล้วเอาไปย่างไฟอ่อนๆต่อจักสองนาทีจ้า แต่แม่ปอยจะเอามาย่างไฟต่อนะจ้า จะกลับด้านเอาทางหน้าไข่ลงแหน่นิดนึงจ้ะ แป๊บเดียวจะบ่ต้องเอาลงโดนเด้อ หอมคักจ้า มาเด้อจ้า มากินย่างมันปูกับแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ๊ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ